โอละโน พระคุณเอ๋ย เอาละฮะนี่จังว่าสองมือยกใส่เก้ากบกราบอาละวาสาธุเด้อคุณพระนอพุทโธองค์ลำมือนี้มาลำลองฉลองบุญคุณพ่อคิดอันใดก็ให้พ่อเห็นแจ้งสองธรรมวายไปหมดทุกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปั่นเหล่าวิชาแบ่งพุ่มความรู้มือนี้มาลำสุมาเส้นก่อนวันทาให้มาสู้ผู้ขาจะไล่ข้างห่างหนีผู้ขาลำมือนี้ยกคอย่อแขนให้ถือกับเสียงแค้นในบ่นำมาจำได้สิลำไว้ลำสั่งลีนาบทบาทให้สามารถเก่งกามีนาสาลือให้คนสาวออกไปลือเด่นเป็นประวัติลำลงเลียงหรือวัดตลอดลำในบานอย่ามีหักมีห่างการลำลองเอววิจากงานนี้แล้วงานหน้ากะจะเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อมาสู่ซอยงานหลังให้คนละฟังย่อโยกย่อโยกว่าลำบ่ใส่ไปลำใส่คนยองคนยองลือซาสมสื่อให้คนลือแตกจนว่าน้ำคนแล่นตามสิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาธุคุณผู้บาผู้สั่งสอนความรู้ให้มาสู้มาคำพยามมาลำมายามลองให้เป็นก่อนของน้องฟังแล้วมวนใจให้เป็นก่อนของน้องฟังแล้วมวนหูแม่อาจารย์พวงพันผู้ที่สอนความรู้สอนวาดสอนก่อนผู้เฒ่าฟังหรือมานอนนั่งนำมาจนแจ้งยามผู้ขาแสดงของให้คู่บาขาว่าละมาอยู่ซอยให้ผู้เบาซ้ำหน่อยลงเอินแม่บักคำคุณพระศรีเลิศลำรัตนใจสามให้มาสิงก่อนลำมอนปานคืนน้ำคืนน้ำอย่ามีหยังขัดของสะบองอาศัยปานแลนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นในน้ำกองซอยดึงให้คนเราฟังทราบสิ่งย้ำเก้าก่อนแถลงสีสันแดงแนวใดเจ้าจ่าจงตันปฏิพันธ์ความบอกให้ไหลมากคือน้ำแกงตั้งแต่เว้นสอดแจงให้นักหนาตื่นทวีผู้ขาลำยุนในสถานที่ชุมนุมคุณนันเดอนันเดอเราพระภูมิอาหักรักษาเมืองบัดจงมาบันดาลให้คนฟังสอดหงให้ย่าป้าย่าลุงทั้งพ่อแม่และพี่น้องฟังแล้วมวนใจคุณบิดามารดาให้มาอยู่ไกลไกลอย่าไหลห่างวางป่าทั้งคุณทำคุณพระตลอดผู้บาพ่ออมบาพ่ออมมาซ้อมมาสิงวลิงแนบสอดส่องตลอดพี่และน้องไกลไกลหมดสุคนพวกพ่อตู้แม่ส่วนขอกราบไปหมดผู้นั้นเด้อนั่นเด้อละที่มาในงานห่วมบุญวันนี้ก็ทุลียอเด็บปนมก่อนก้มกราบบางทีเด้อบางที่มันหยาบสาความเบาแต่ละตอนกะยาเฝ้าเดือดร้อนฟังก่อนอโหสีทั้งพระสงฆ์องค์ที่มาสการขอน้อมขอน้อมเพราะว่าก่อนลำนี้ลำนี้มีทั้งดีทั้งสัวมันว่าเป็นเอเดมาปนเขาใส่กันใส่กันมาปนเขาใส่กัน